ใครชอบเล่นเกมออนไลน์นะดูข่าวนี้นะแล้วผมก็ขอความรู้ด้วย เล่นเกมออนไลน์เนี่ยเขาต้องไปสมัครเปิดบัญชีธนาคารด้วยเหรอ
ฮะ ใช่เวลาซื้อ
ใช่บาง
item เวลาซื้อของอะไรเงี้ยนะ
ใช่ค่ะ
โอ้ ขอบคุณมากอันนี้ผมไม่รู้จริงๆเพราะไม่เล่นเกมออนไลน์
ฮะ ครับ
ค่ะ
พ่อค้าส้มตำคนนี้ทำแบบที่ทั้งสองท่านให้ความรู้ผมมานี่แหละฮะคือไปสมัครเล่นเกมออนไลน์แล้วเนี่ยไปเปิดบัญชีเอาไว้โอ้ยเกือบจะติดคุกนะฮะเกือบจะเป็นหนี้เกือบ3
หืม ทำไมอ่ะ
ล้านอ่ะ
เฮ้ยทำไมฮะ
มันมีเงินโอนเข้าโอนออกโอนเข้าโอนออกอ่ะดูนะคนเล่นเกมนะพ่อค้าส้มตำรายนี้นะครับคือนายธีรศักดิ์เพชรรักษาอายุ20 ปีอยู่ที่หมู่ 11 ตำบลไทยสามัคคีอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมา สมัครเล่นเกมออนไลน์โดยให้ข้อมูลส่วนตัวแล้วก็รหัสถอนเงินบัญชีธนาคารด้วยหลังจากนั้นครับมีเงินโอนผ่านเข้ามาในบัญชีธนาคารกสิกรไทยสาขาวังน้ำเขียวแล้วก็โอนออกทันทีนะโอนเข้าปั๊บโอนออกเลยยอดรวมเกือบ3 ล้านบาทนะครับคุณผู้ชมฮะและมีการทำรายการ611 ครั้งในเวลา2 วันกว่าจะรู้ตัวก็ได้รับหมายเรียกจากตำรวจซะแล้วนะนายธีรศักดิ์เนี่ยนะฮะเล่าบอกว่า ขายส้มตำอยู่ดีๆจู่ๆตำรวจโทรมาบอกว่าเขาเนี่ยไปฉ้อโกงเงินชาวบ้านนับล้านบาทช็อกเลยครับพ่อค้าส้มตำช็อกเลยฮะ
คืออยู่ดีตำรวจก็โทรมาบอกผมไปโกงอะไรใครผมก็เลยงงผมเลยรีบกลับมาบ้านครับ พอกลับมาบ้านปุ๊บ อาก็ถามไม่ผมก็เลยโทรหาใหม่อีกทีก็ตอนแรกก็นึกว่าจะเป็นตำรวจมาหลอกอะไรอย่างงี้หรือเปล่าครับพอเลยไปเช็คอยู่ก็เลยอาบน้ำแต่งตัวไปเช็คอยู่ ธนาคารครับพอเช็คเสร็จปุ๊บ มันเป็นจริงก็เลยพอดูยอดเงินยอด statement ก็ตกใจเลยครับก็เลยรีบปิดบัญชีแล้วก็รีบไปหาตำรวจเลยครับ ว่าคุณไปโกงเงินเขาแล้วก็
มีผู้ต้องหาแจ้งความ
มีคนมาแจ้งความครับ
เอ้ยมีผู้ต้องหามีผู้เสียหายแจ้งความ
มีผู้เสียหายมาแจ้งความว่าผมไปโกงเงินทั้งๆที่ผมก็อยู่ในบ้านเฉยๆไม่ได้ทำอะไร
หลอกให้โอนเงินออนไลน์
หลอกให้โอนเงินออนไลน์อะไรประมาณนี้นะครับ
หลังจากได้หมายตกใจแล้วคราวนี้เพื่อให้หายข้องใจเฮ้ยอะไรเกิดขึ้นกับเราไปตรวจสอบที่ธนาคารเพราะว่ามีเงินโอนเข้ามาเป็นจำนวนมากเลยครับคุณผู้ชมครับก็เลยขอปิดบัญชีแต่คุณผู้ชมเชื่อไหมไอ้ขณะกำลังขอปิดบัญชีเนี่ยมันยังมีเงินโอนเข้ามาตลอดเวลาพนักงานธนาคารบอกเลยเฮ้ยคุณปิดแอปมือถือเลยปิดแอปมือถือเลยปรากฏว่ามีเงินเหลืออยู่ในบัญชี 32,000 บาทครับทั้งที่ปกติจะไม่มีเงิน จึงปิดบัญชียอดเงินจำนวนนี้นะฮะแล้วก็เอาไปให้พนักงานสอบสวนที่สถานีตำรวจภูธรวังน้ำเขียวลงบันทึกประจำวันแล้วก็มอบเงินไว้กับตำรวจแสดงความบริสุทธิ์ นายวรเทพสุขแก้วทนายความบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยนะไม่ใช่เรื่องเล่นๆนี่พี่ทนายบอกว่าเป็นอุทาหรณ์สำหรับน้องๆที่เล่นเกมออนไลน์นะที่มีการเปิดบัญชีและให้ข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนกับมิจฉาชีพนะครับซึ่งก็รวมถึงไอ้เว็บที่กู้เงินต่างๆด้วยระวังนะฟังพี่ทนายเล่าครับ
มันมีความผิดปกติของบัญชีนี้เริ่มจาก วันที่ 16 สิงหาคม ซึ่งมันเป็นรายการโอนเข้ามาเนี่ยจากหลากหลายที่แล้วก็หลากหลายคน แต่วิธีการในการโอนเงินออกเนี่ยมีการสั่งเขาเรียกว่าตั้งระบบคอมพิวเตอร์ไว้ โอนเข้าบัญชีของบุคคลคนเดียวเป็นช่วงระยะหนึ่งอย่างเช่น 700,000 แรก โอนเข้าบัญชีคนนี้ พอเกิน 700,000 ตั้งค่าให้โอนเข้าบัญชีคนอื่น เมื่อเราตรวจสอบแล้วเนี่ย เราก็พบว่า รายการโอนเงินเนี่ยมันมีมากถึง600กว่ารายการซึ่งมันมีความผิดปกติ
โอ้โห น่ากลัวจริงๆนะขณะที่นางสาวสิริพรจิตนอกนะครับซึ่งเป็นญาติของธีรศักดิ์เล่าบอกว่า ขณะนี้หลานชายเป็นจำเลยในคดีนี้เนี่ยทั้งที่ไม่ได้มีความผิดนะครับซึ่งหลังจากสอบสวนนะครับตำรวจก็ถอนแจ้งความเนื่องจากพิสูจน์ได้ชัดเจนว่าน้องไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับเรื่องนี้นะครับ
อืม
เป็นอุทาหรณ์เลยนะคะ
ไม่น่าเชื่อ
อย่าว่าแต่สมัครเล่นเกมออนไลน์ซื้อของออนไลน์แล้วไปผูกกับบัตรเนี่ย
โอ้
ฮะ
อันนี้ผมเคยเจอระวังไว้เลยนะ
ฮะ
ซื้อแล้วจ่ายผ่านบัตรเครดิตนะอย่าเซฟเอาไว้
ใช่
อืมอืม
คุณอย่าคือลำบากหน่อยซื้อทีกรอกทีซื้อทีกรอกทีผมโดนมาแล้ว
ฮะ ไม่งั้นโดนแฮ็ก
ดีนะ มันตอนสักผมหลับอยู่พี่ต้นคุณผู้ชมน้องปุ้ย
ค่ะ
คือมันโอน 3,800 สัก20 ครั้งได้มั้ง
อือหือ
เฮ้ย
ไปที่ร้านค้าโทรศัพท์มือถือ iPhone เนี่ยนะนั่นแหละดีผมชี้แจงธนาคารเขาไปตามไม่เอาเรื่องผม
โอ้ อืม
อืม
อย่าเซฟเลยเด็ดขาดนะบัตรเครดิตนะครับ
ค่ะ